สวัสดีครับ รายการทั่วไทยบายโกดำบุกมาที่จังหวัดกระบี่นะครับ แล้วขณะนี้ผมยืนอยู่ระหว่างเกาะยาวใหญ่กับเกาะพีพีนะถือว่าบรรยากาศมาในโครงการของ สื่อสาร มวลชนสัญจร ของกรมประมงในงาน เปิดอ่าวนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวประมงไทย ประมง พื้นบ้าน ประมงพาณิชย์นะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปหาสัตว์น้ำที่สัตว์น้ำทะเลนี่ไกลนะ อยู่ใกล้ๆแค่นี้ ออกมาแค่33 กิโลนะครับ ขออภัย 13 กิโลก็จะได้เห็น สัตว์น้ำเยอะมาก เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศเมื่อคืนนะครับ ที่เขา ตีอวนกันนะ ภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ แล้วก็ได้ปลาทูนะครับ ตันกว่านี้ถือว่าไม่น้อยนะฮะ ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวประมงพาณิชย์ เดี๋ยวไปชมเลยครับ